เนี่ยทำเงื่อนกระตุดเบ็ดหนึ่ง สองแล้วก็เอาอันที่สองเนี่ยเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็คล้องเข้ามานี่ กะให้มันแน่น แล้วก็ล็อก ล็อกอีกที พอละล็อกละ เอาอุปกรณ์ง่ายๆเนี่ยเอาแมทที่เราใช้แล้วเนี่ย
ใช่
เออ
เป็นตัวรอง
เอามาลองให้มันหัวมัน ถ้ามันไม่ใช้กรงนี้หัวโปโปแล้วเนี่ยมันจะรีบ มันจะรีบแล้วมันจะ
มันมันจะหุบ
อ่ามันจะหุบมันไม่บาน บานเกินไปมันก็ไม่ดี หุบเกินไปมันก็ไม่ดี
ตีตีแล้วมันจะหุบ
เออใช่
ล็อกล็อกให้สนิท
ให้มันให้มันแน่น เอาละทีนี้ก็ล็อก ล็อกให้มันแน่น เนี่ย ล็อกง่ายๆอย่างเงี้ยพอละ นี่ก็เอาตัวเนี้ย เนี่ยใช้ประมาณ ประมาณสิบ ถึงไม่เกินสิบห้า เนี่ยประมาณนี้แหละขนาดนี้กำลังดี
ต่อต่อ
ต่อต่อมัดแต่ยางหนังสติ๊กมัดเป็นอันอันนี้นะ แล้วก็เลื่อนกระตุดเบ็ด ง่ายๆหนึ่ง สองเอาอันที่สองเนี่ยไว้ข้างหลัง
ครับ
อันที่สองไว้ข้างหลังอ่าและอันนี้ก็ ทิ่มลงไปตรงๆนะช้าๆไม่ต้องรีบ นะ แล้วก็ ดึงเข้ามาตรงนี้ เนี่ยแล้วก็หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเรื่อยๆให้มันติดให้มันแน่น ให้มันติดจนแน่น นะแน่นนี้แล้วก็ล็อก จับตรงนี้แค่นี้ง่ายๆล็อก ล็อกหนึ่งทีเพื่อไม่ให้มันหลุดง่ายพอแล้ว อ่ะแต่วันนี้ก็เอาอันต่อไปก็ธรรมดาแล้วเหมือนกันอย่างเก่าเงี้ย ประมาณนี่มันนี่มันเล็กนะประมาณประมาณ เซนเดียวเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางก็ไม่ไม่เกิน ไม่เกินเจ็ดมัดแปดมัดเนี่ยอันนี้ หนึ่งสอง เอาอันที่สองเนี่ยไว้ข้างหลัง แล้วก็แย่ไปตรงๆทำอย่างนี้จนกระทั่งครบ
ครบรอบ
ก้านมันเล็กก้านมันเล็กก็ประมาณแปด เจ็ดแปดก้านก้านนี้เนี่ยมันเล็กก้านก้านไม้กวาด บางอันก้านไม้กวาดมันใหญ่ใช่ไหมเป็นนิ้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ประมาณเก้าเก้าเก้ามัดถึงสิบมัด อย่างเงี้ยแปลว่าเสร็จแล้วเราก็จับ เนี่ยเอามาข้างหน้าเนี่ยเออ
จำจำ
มาข้างหน้า
กรี
เออแล้วก็เอาเอาตรงนี้ให้มันให้ ให้มันพอดี นะ
อันนี้คือชั้นแรก